สวัสดีครับท่านผู้ชม มีรักก็ต้องมีจาก วันนี้เป็นวันสุดท้ายของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ จะได้เดินทางจากป่าช้าบ้านคำศรี ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี เพื่อกลับไปยังที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษา เป็นการจบสิ้นการเข้าพรรษา พรรษาที่ 16 ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ณ ป่าช้าบ้านคำศรีแห่งนี้ พี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญวันสุดท้ายนะครับ หลวงตาบุญชื่นบิณฑบาตวันสุดท้าย บรรยากาศอำลาอาลัยยิ่งนัก หลวงตาได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลา 3 เดือนเศษ สร้างคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนบ้านคำศรี หมู่บ้านเล็กๆนี้เป็นจำนวนมากนะครับ สร้างความคึกคักทางด้านเศรษฐกิจ สร้างความเจริญทางด้านธรรมะนะครับ ได้ร่วมกับชาวบ้านอนุรักษ์ป่าชุมชน ป่าแห่งนี้ก็จะเหลือไว้แต่ความทรงจำ ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่หลวงตาก็จะเวียนครบรอบมาที่ป่าช้านี่อีกครั้งหนึ่ง แอดมินก็เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้หลวงตาจะเดินทางมาอีกแน่นอนนะครับ สิ่งที่ยังคงจารึกไว้ก็คือ รั้วรอบขอบชิดประตูบุญ ที่สาธุชนได้สร้างขึ้นเพื่อถวายหลวงตาบุญชื่นนั้นก็ยังคงจารึกอยู่ที่นี่ตลอดไป วันนี้หลวงตาบุญชื่นบิณฑบาตวันสุดท้ายนะครับ ก็จะให้ชมบรรยากาศ หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ ลาญาติธรรมเรียบร้อย หลวงตาก็ขึ้นรถตู้นะครับ เดินทางกลับไปยังที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่นะครับ ชาวบ้านก็มาส่งด้วยความอาลัยกัน เป็นไปตามวัฏจักรของธรรมชาตินะครับ มีรักก็ต้องมีจาก มีพรากก็ต้องมีเจอ วันใดวันหนึ่งก็ต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หากบุญวาสนาเราต้องตรงกันแล้ว เราก็คงจะได้มีวันได้เจอกันร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะให้ชมบรรยากาศการบิณฑบาตและก็การเดินทางจากไปของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ เหลือไว้แต่ความทรงจำ
ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เห็นภาพที่หลวงตาเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ เพื่อบิณฑบาต อืม
ตามมาแล้วสาธุสาธุ
ซึ่งเจ้าของเราบอกไปนอนอยู่ คืนนอน
ไปเลยเอาหาหลวงตากลับมาอีกเด้อ ก็จะเจอมาหา
ตู้หลังเลยก็ได้ไหมตู้หลังเลยก็ได้
ใช่ละไม่ผู้ใดมาสิไปน้ำก่อย ไม่เจ้าว่าสิไปน้ำก่อยว่าแม่
นี่มันจะย้อนแสงหน่อย ลบตะวัน
พอก่อนแล้วมันสิอัน อันนี้อาหารเขาสิแม่เขาสิเรียกเขาไปถ้าบ่ทันได้เรียก ไปคนเราไปคุณได้จังหวัด
สาธุ
ครับกำลังจะขึ้นรถนี่ บ่มาแตะเช้า
ครับหลวงตาก็เดินทางนะครับออกจาก สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับป่าช้า บ้านคำศรีนะครับ วันนี้ก็มีรถ มูลนิธินะครับเพื่ออำนวยความสะดวก ครับให้กับ หลวงตานะครับสถานที่แห่งนี้ก็ คงจะถูกจารึกนะครับ